It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับผมที่ผมจะได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อที่เราไม่ได้คุยกันมานาน นั่นก็คือ Top 5 นั่นเอง แล้ววันนี้นะครับผมหัวข้อ 5 หัวข้อที่ผมจะมาพูดนะฮะนั่นก็คือ 5 สิ่งที่ไม่ควรทำในเกม League of Legends Wild Rift อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับผมที่ผู้เล่นในประเทศไทยหรือว่าเป็นผู้เล่นทั่วไปนะครับควรจะรู้ไว้นะครับผมแล้วก็สิ่งไหนที่อยู่ใน 5 ข้อนี้ก็อย่าไปทำนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีการลงโทษต่างๆ ตามมาได้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า 5 ข้อนี้นะครับผมมีอะไรบ้าง Let's go man ข้อแรกเลยนะครับ ถือว่าเป็นข้อที่เจอบ่อยที่สุดแล้วนะครับผมในการเล่นเกม MOBA ทุกเกมนะฮะนั่นก็คือการเล่นไม่ตรงตำแหน่ง การเล่นไม่ตรงตำแหน่งนะครับผมก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยขาดตำแหน่งแท้งหรือว่าเราขาดตำแหน่ง support ซึ่งว่าถือเป็น 2ตำแหน่งที่คนเนี่ยเล่นน้อยมากที่สุดแล้วนะครับผมถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงอะนะดังนั้นนะครับผม2ตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะถูกรั้งท้ายเสมอและสุดท้าย 2 คนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นคนเดียวที่เป็นหน้าที่ที่เราถูกบังคับให้เล่นเนี่ยก็จะแบบว่าเฮ้ยถ้าไหนๆมันจะพังแล้วก็เอาให้สุดเลย ก็กลายเป็นการเลือก carry หรือว่าเป็นการเลือกตัวละครที่ไม่ตรงตามตำแหน่งตรงนั้นมานะครับผมจะทำให้รูปแบบของเกมเมื่อเราเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยจะเสียเปรียบมากๆ สมมติคิดภาพนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเลน Baron อย่างเงี้ยแต่ว่าปกติที่เราจำเป็นที่จะต้องเอาพวกตัวแท้งหรือว่าเอา fighter มาสู้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยเอาตัวป่ามาเล่นแทนอย่างเงี้ยคือบางทีมันอาจจะพอสู้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงแล้วสุดท้ายแล้ว ถ้าโดนป่าของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมา stomp lane จนเลนเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้ตามปกติเนี่ยแล้วเราแพ้เลนขึ้นมา ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และพอแข็งแกร่งก็จะไปดันเลนในเลนอื่นต่างๆ และทำให้เพื่อนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ สุดท้ายนะครับผมก็แพ้ไปตามระเบียบนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแบบนี้นะครับแนะนำนะครับผมว่าให้เราเนี่ยทำการฝึกตำแหน่งมากกว่า 1ตำแหน่งนะครับยิ่ง 2ตำแหน่ง 3ตำแหน่งยิ่งดีนะครับผมถ้าตกไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามที่เราไม่ถนัด เราก็ยังสามารถพอเล่นแบบถูไถไปได้ ดังนั้นพิจารณาตรงจุดข้อนี้ให้ดีนะครับ ส่วนมากนะครับผมสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่เราเล่น rank หรือว่าเราเหลือเลือกคนสุดท้ายนะครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในตำแหน่งที่เราไม่ได้เลือกนะครับผมก็พยายามเล่นออกมาให้ดี แล้วก็เข้าใจ mechanic ของเลนก็จะทำให้เราสามารถเล่นเกมนั้นออกมาได้ดีนั่นเองครับและแน่นอนครับแต่ว่าใครเนี่ยเล่นไม่ตรงตามตำแหน่งนะครับเพื่อนร่วมทีมของเราก็มีสิทธิ์ในการ report แน่นอน ดังนั้นก็ขอให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการ report ตรงนี้ให้ดีด้วยนะครับข้อที่2นะครับผมถือว่าเป็นข้อที่เกี่ยวโยงกับข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือการเลือกเล่นตัวตามใจตัวเอง การเลือกเล่นตัวตามใจตัวเองนะครับส่วนมากจะเป็นพวกที่เล่นตัวละคร one trick นะครับก็คือการหยิบแชมเปี้ยนตัวใดตัวหนึ่งซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าคือเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจว่าแชมเปี้ยนหลายๆตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำไปปรับใช้เนี่ยมันก็สามารถไปยังเลนอื่นได้อาทิเช่น Tryndamere ทรินาแมนเนี่ยถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเล่นเลนบนได้ดีนะครับผมเพราะว่า damage เยอะสามารถดันเลนได้ แล้วก็ยังสามารถต่อสู้กับเลนได้ดี แต่ในกรณีที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในเลนป่านะครับผมแบบเหลือแค่ตำแหน่งป่าเท่านั้นเนี่ยทรินาแมนก็ยังเป็นแชมเปี้ยนที่เราสามารถหยิบไปป่าได้อยู่ดี ซึ่งมันจะมีแชมเปี้ยนที่สามารถหยิบไปตำแหน่งอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันโดดไปแบบตัวละครอื่นที่ไม่สามารถเอาไปเลนนั้นๆ ได้นะครับผมอันนี้ก็คือต้องพิจารณาแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราพูดตามการสร้างทีมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราเนี่ยมีตัวกายภาพทั้งหมด 4 ตัวแล้วเนี่ยและตัวที่เราถนัดที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นตัวละครที่โจมตีกายภาพอีกหนึ่งตัว ดังนั้นนะครับเราต้องพิจารณาว่าเราจำเป็นที่จะต้องหยิบตัวละครที่เป็นเวทออกมา เพราะจะทำให้ทีมของเราเนี่ยมี damage เวทและทำให้ fight เนี่ยสามารถชนะได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คิดภาพนะครับถ้าเกิดว่าทีมศัตรูเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยมีแต่แชมเปี้ยนที่โจมตีทางกายภาพเขาก็ออกแต่เกราะป้องกันมา ไม่ได้ออกของป้องกันเวทเลยเขาก็จะประหยัดแล้วก็สามารถออกของมาเพื่อป้องกันทางทีมของเราได้โดยตรง ดังนั้นนะครับรู้ว่าการเล่นตัวละครใดตัว main ใดตัว main หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาเกี่ยวกับหน้างาน ว่าเราเนี่ยกำลังจะเจอกับทีมแบบไหน ว่าทีมของเราเนี่ยต้องการอะไรบ้าง และเราจะสามารถเล่นตัวแชมเปี้ยนที่เราถนัดได้จริงหรือเปล่า ก็อย่าลืมไปพิจารณาตรงนี้กันให้ดีนะครับ และแน่นอนครับว่าการ report ในเกมนี้เนี่ยมันแรงมากๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะเสีย ID ไปเนี่ยก็แนะนำว่าพิจารณาดีๆเลยนะครับ ข้อ 3 นะครับผมข้อ 3 นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมเจอมาบ่อยมากๆ และผมก็ยอมรับว่าผมเองก็ทำในหลาย ๆ ครั้ง และผมพยายามจะปรับตัวอยู่ นั่นก็คือการฝึกใน rank ครับ การที่เรานำตัวละครแชมเปี้ยนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยที่เราไม่เคยเล่นนะฮะ แล้วเราเนี่ยนำไปฝึกใน rank เพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันเสียเวลาทำไมเราต้องไปฝึกใน normal ก่อนทำไมเราจำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลากับตัวอื่น เราเอาลง rank ไปเลย คือการคิดแบบนี้นะครับพูดตรงๆว่าเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าการที่เราเนี่ยไม่รู้จักตัวละครนั้นดี นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถดึง mechanic หรือว่าดึงกลไกในการใช้ skill การทำ damage ต่างๆ ของแชมเปี้ยนตัวนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นนะครับผมจะทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพที่มากพอในการนำมาเล่นนั่นเอง ใช่ครับถึงตัวละครมันจะชนะทางได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถรีดกระบวนท่าการใช้ skill ใดๆต่างๆ ของตัวมันออกมาได้อย่างคล่องแคล่วหรือว่าชัดเจนเนี่ยยังไงซะฝีมือก็ยังเป็นตัวที่สามารถวัดคุณภาพของผู้เล่นได้อย่างดี เพราะผมเคยเห็นมาแล้วนะครับผมว่าผู้เล่นที่นำตัวละครที่แก้ทางมา แต่ว่าฝีมือไม่เข้าขั้นสุดท้ายยังไงซะก็แพ้อยู่ดี จึงถือว่าการฝึกใน rank นะครับผมมีแต่ข้อเสียไหนจะต้องเสียดาวในอนาคตนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเสียประวัติต่างๆนะฮะก็พิจารณาดูให้ดีนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับผมจริงๆไม่ควรเป็นไปได้หรอก สิ่งที่ควรทำที่สุดคือนำตัวละครที่เราคิดว่าเราอยากจะฝึกเนี่ยไปเล่นในเกม normal ก่อนสัก 2-3 เกมนะครับให้เราเนี่ยทำความเข้าใจกับตัวมันให้ดีก่อน เราถึงจะสามารถนำมาลง rank ได้ นอกจากที่ตัวเราเนี่ยจะไม่เสียดาว เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยก็จะได้สบายใจด้วยนะครับผมดังนั้นนะฮะเราควรจะนำตัวละครที่เราอยากเล่นเนี่ยไปฝึกใน normal ให้เรียบร้อยก่อนไปฝึกกับ bot ก็ได้ครับการฝึกกับ bot ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับไม่ใช่เรื่องแย่ จะมีคนมาล้อว่าเฮ้ยเนี่ยฝึกกับ bot อย่างนั้นอย่างนี้มัน ไม่ต้องไปสนใจครับผมเล่นไปเลยนะครับผมฝึกไปเลยไว้เราเก่งแค่ไหนแล้วเราก็จะเอาฝีมือของเราเนี่ยไปกระแทกหน้ามันแล้วให้รู้ว่าเฮ้ยนี่นะไปฝึกกับบอทมาแล้วเราก็เก่งแบบนี้เลยนะครับผมอย่าไปสนใจคนพวกนั้นนะครับเราฝึกให้เต็มที่แล้วพอเราฝึกให้เต็มที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำตัวละครที่เราอยากเล่นเนี่ยไปลงแรงได้อย่างภูมิใจนะครับข้อ4นะครับผมก็คือ toxic หรือว่าการโยนนั่นเองข้อ4นะครับนั่นก็คือ toxic และการโยนนั่นเอง toxic นะครับผมก็คือการแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีเลยนะครับผมถือว่าเป็นมะเร็งร้ายถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีในวงการเกมนะฮะซึ่งผมเองเนี่ยก็รู้สึกไม่ชอบคนจำพวกนี้มากๆเลยเหมือนกันเพราะว่าการ toxic เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นการรวบรวมทุกอย่างเลยนะครับว่าการพูดคำหยาบการแสดงทัศนคติที่แย่การทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเช่นการมาพยายาม last shot creep ป่าที่เรากำลังฟาร์มอยู่หรือว่าพยายามที่จะแย่งผลประโยชน์จากเราไปโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับคือเดินถางป่าของเราเหี้ยนเลยแบบที่ว่าเราไม่เหลือให้เราฟาร์มเลยสักตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ toxic นะครับหรือว่าจะเป็นการยืนเฉยๆไม่ทำซีซีให้เพื่อนหรือว่ามาเหมือนมาเล่นแต่เหมือนไม่มาเล่นอย่างเงี้ยครับผมมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับในการ toxic เนี่ยมันกว้างมากๆดังนั้นนะครับผมเพื่อนคนไหนนะครับผมที่ไม่อยากจะโดนแบนในเร็ววันนะครับก็อย่าทำตัว toxic นะครับอย่าพิมพ์อย่าแชทอะไรที่มันทำให้เสี่ยงต่อการโดนแบนซึ่งผมขอขู่ไว้ตรงนี้เลยนะครับผมว่าระบบ Report ของเกม League of Legends Wild Rift ผมกล้าการันตีเลยว่าเป็นระบบที่น่ากลัวมากๆจากที่ปกติเนี่ยผมสิงอยู่ในบอร์ดของเกม Valorant แล้วเนี่ยมีคนหลายคนโดนตักเตือนทางวาจาและโดนแบนไปหลายวันมากๆเลยนะครับผมและโดนเยอะสุดๆเลยเพราะการพิมพ์แค่ว่า GG easy อะไรแบบนี้ครับผมโดนครับโดนเยอะมาก Riot เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยดังนั้นนะครับใครรู้ตัวว่าจะเป็น toxic หยุดนะครับผมอย่าเป็นแล้วมาสร้างสังคมเกมที่ดีด้วยกันดีกว่าเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกไว้ทุกคนนี่คือการโยนนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยเคยเล่นไหมครับแบบต้นเกมมาเราทำเกมไว้ซะดิบดีฆ่าไม่ยั้งฆ่าเรียบแล้วพอถึงประมาณกลางเกมแล้วก็ไปแจกทีละตัว2ตัว3ตัวแบบแจกไปไม่มีอะไรหรอกเฉยๆอะไรแบบนี้ครับผมนั่นแหละครับคือการโยนเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามั่นใจแล้วว่าเราเนี่ยจะสามารถชนะแมตช์นั้นๆได้มันทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยศัตรูอาจจะสามารถ comeback แล้วก็มาจัดการกับเราแล้วทำให้เราเนี่ยแพ้ไปในที่สุดนะครับดังนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการ make sure ที่สุดพยายามจบเกมให้ไวที่สุดและไปเล่นตามใหม่ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับที่มีนิสัยว่าเฮ้ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องพิจารณาดีๆนะครับอย่าดูถูกศัตรูมากจนเกินไปพยายามที่จะจบเกมให้ไวที่สุดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถไต่แรงได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคนะครับและข้อสุดท้ายข้อ5ครับข้อนี้อาจจะดูไกลตัวไปหน่อยแต่เชื่อไหมครับว่ามันอนาคตอาจจะมีจริงๆนั่นก็คือการใช้โปรแกรมโกงหลายๆคนก็คงจะสงสัยครับพี่เกม MOBA มันใช้โปรแกรมโกงยังไงวะมันโอเคเหรอมัน มันใช้ได้เหรอ คือการใช้โปรแกรมโกงนะครับผมที่ผมเคยเห็นแบบว่าใน YouTube หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมเจอหลายรูปแบบมาก ที่เกิดดังที่สุดนะครับผมก็เป็นสมัยก่อนที่ Ezreal เนี่ยสามารถใช้ skill ในการล็อกเป้าศัตรูได้นะครับ คิดภาพคือถ้าเกิดว่าเราใช้ skill แรก Mystic Shot ออกไปเนี่ยแล้วเราสามารถโดนศัตรูทุกช็อตเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็โกงนะครับผม หรือว่าจะเป็นล่าสุดที่ตอนนี้ที่ประเทศจีนที่หลุดออกมานะครับในเกม League of Legends เนี่ยเขาหลุดถึงขนาดว่ามองเห็นศัตรูใน map มองว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็รู้ด้วยว่ามี item อะไรบ้างเลเวลเท่าไหร่เนี่ยครับโกงไหมฮะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นใน scale mobile นะครับคือการแบบว่าขยายให้เราสามารถเห็น map มากยิ่งขึ้น ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าการมอง map เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆ ถ้าเกิดว่าเรามองเห็น map ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราจะรู้หมดเลยครับว่าศัตรูอยู่บริเวณไหนบ้าง การเข้าการออกเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และแน่นอนครับผมว่า Riot เนี่ยเอาจริงเอาจังกับระบบนี้มากๆ Riot เนี่ยถึงขนาดว่าเคยแบนคนที่ใช้โปรแกรมโกงเนี่ยแบน IP เครื่องนะครับ คิดภาพนะครับโทรศัพท์ของคุณเนี่ยไม่สามารถเล่นเกม League of Legends Wild Rift ได้อีกตลอดกาลไม่ว่าคุณจะโหลดมาอีกกี่รอบกี่ครั้งก็ตาม หรือว่าคุณจะไปทำการล้างเครื่องใหม่แล้วว่าเล่นใหม่ก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับเขาแบนยัน IP เครื่อง นั่นแหละครับผมเท่ากับว่าคุณใช้ครั้งเดียว คุณอาจจะแตกไปตลอดชีวิตทำได้อย่างเดียวคือการซื้อโทรศัพท์ใหม่ หรือถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ iPhone รุ่นใหม่ๆ มาเรื่อยๆ ใช้โปรแกรมโกงเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของคุณแล้วนะครับผม ถ้าคุณรวยก็เอาเลยครับ แต่มันจะง่ายกว่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้โปรแกรมแล้วคุณใช้ฝีมือของตัวเองสำหรับผมแล้วนะครับ ผมขอตราหน้าแล้วก็ขอด่าคนที่ใช้โปรแกรมโกงเลยครับว่าเป็นคนที่ดูถูกฝีมือของตัวเองมากๆ คนพวกนี้นะครับผมไม่ให้เกียรติแน่นอน หรือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ในเกมออฟไลน์ต่างๆนะครับผมที่ใช้ตัวคนเดียวเนี่ยไปเล่นคนเดียวในเครื่องเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของคุณแล้วว่าคุณจะเล่นเกมอะไรก็ตาม ถ้าเกิดคุณเล่นคนเดียวคุณอยากโกงอะไรคุณโกงไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเล่นเกม multiplayer เล่นเกม MOBA เล่นเกมอะไรก็ตามกับเพื่อนทุกคนบนโลกใบนี้นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโกงคนอื่นครับ นี่ก็เป็น 5 ข้อนะครับผมที่เราไม่ควรจะทำเลยนะครับผมในกรณีที่เราได้เล่นเกม League of Legends Wild Rift ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับรู้ว่า 5 ข้อนี้นะครับมีข้อใดข้อหนึ่งที่ตรงกับตัวเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็มองทัศนคติแบบใหม่นะครับผมเพื่อให้สังคมเกมของเราดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะฮะเมื่อเวลาคลิปดูใหม่ออกมา เราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับผมก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามเพื่อนๆครับนั่นก็คือเพื่อนๆคิดว่าอะไรที่ไม่ควรทำที่สุดในเกม League of Legends Wild Rift ครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันด้านล่างเลยนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามตัวผมนะครับผมหรือว่าติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถกดไลค์เพจ jinzwaru นะครับค้นหาใน Facebook กดไลค์เพจได้เลยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆนะครับผมอยากหา community ดีๆนะครับสอบถามปัญหาต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมกลุ่ม jinzwaru ครูนะครับค้นหาใน Facebook กลุ่มกดเข้าร่วมแล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะหา Discord ในการเข้าร่วมนะครับมีสังคมใหม่ๆ มีการสอนการบ้านกัน มีการสอนวาดรูป หรือว่ามีการหาเพื่อนเล่นต่างๆ ใน เกม League of Legends Wild Rift นะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วม Discord ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า